สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Magic Farm เป็นแอปที่ ปลูกผักปลูกหญ้าเอาหญ้าเอาผักเอาหญ้าที่เราปลูกไปขาย แล้วก็สะสมเงินถอนเข้า True Money Wallet ใครยังไม่มีลิงก์การสมัครขออนุญาตปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Magic Farm มันจะเป็นแบบนี้ การทำงานอย่างที่บอกค่ะว่าปลูกผักปลูกหญ้าเก็บผักเก็บหญ้าเอาไปขาย แล้วก็ กำจัดวัชพืชด้วยให้น้ำให้ยาให้ปุ๋ยอะไรด้วย แล้วเราก็จะได้รับคะแนนเหมือนกัน อย่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการกำจัดวัชพืชนี่นะ วิธีการเราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดดูวิดีโอพอเรากดดูวิดีโอเราก็จะได้รับธนบัตรนะ อันนี้ขออนุญาตปิดก่อนละกัน ส่วนการเก็บผักเก็บหญ้า อ่ะ มันจะมีมือ นี่เราก็กดเก็บเข้าไป ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดดูวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้รับธนบัตรตามที่เขากำหนด อ่ะ ขออนุญาตปิด เออ มือตรงนี้คืออะไรวะ นี่นี่ทำความสะอาดผัก เรากดดูวิดีโอเราก็จะได้รับคะแนน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดละกัน การกดดูวิดีโอเราสามารถกดได้นะ ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันมีรางวัลให้เราเราก็กดดูได้ รางวัลที่ได้จากการดูวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็น ได้ธนบัตรแล้วก็ได้เหรียญทอง หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเหรียญทองมันไม่สำคัญ เหรียญทองสำคัญนะคะ เพราะว่าเราใช้สำหรับการซื้อเมล็ดพันธุ์ด้วย แล้วก็การซื้อแปลงผักด้วย ส่วนวิธีการปลูกนะ เราก็กดไปที่แปลงผักตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่คำว่าคลิกเดียวหว่าน เขาก็จะหว่านให้เราเองอัตโนมัติ อ่า ประมาณนี้สำหรับการปลูก ส่วนเมนูด้านล่างตรงนี้ นี่นี่นี่ เมนูด้านล่างตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวันหรือโบนัสฟาร์มในแต่ละระดับ เราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ อันไหนที่มันได้แล้วเราก็จะสามารถมากดรับตรงนี้ได้ อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนผัก ผักตรงนี้จะเป็นผักที่เรามี เรามีผักอะไรอยู่ที่เท่าไหร่เขาจะขึ้นบอก อ่ะ ประมาณนี้ เราระดับสูงเดี๋ยวเขาจะปลดบล็อกเองอัตโนมัติ ส่วนงานในหน้างานตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน นี่เราสามารถเข้ามาดูในตรงนี้แล้วก็ทำภารกิจประจำวันแล้วก็รับเงินหรือรับคะแนนได้ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนี่นะคะ ประมาณนี้นะ การแนะนำเพื่อนของเขาอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าการ ค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนคือตรงไหนคืออะไรบ้าง นี่ หลังจากที่คุณแนะนำเพื่อนครั้งแรกคุณจะได้รับธนบัตรคนละหนึ่งร้อยใบ หรือถ้าตีเป็นเงินก็หนึ่งบาทใช่ไหมเออประมาณนี้ หลังจากที่เพื่อนของคุณเล่นถึงระดับสามคุณจะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งร้อย เอ่อเล่นถึงระดับเจ็ดคุณจะได้รับอีกหนึ่งร้อยและเพื่อนของคุณเก็บถึงระดับสิบคุณก็จะได้รับอยู่ที่สองร้อยอันนี้คือค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนจะเป็นแบบนี้ ส่วนถามว่าแล้วถ้าไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีวิดีโอให้เราดูค่อนข้างเยอะ มีภารกิจให้เราทำค่อนข้างเยอะ ก็นุ่นมองว่าถ้าคนที่ไม่แนะนำเพื่อนน่ะ ก็ก็ถอนได้ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ ยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกันนะคะ ส่วนการถอนเงิน อ่ะ การถอนเงินของ Magic Farm เออ ลืมชื่อ จะอยู่ตรงนี้ การถอนเงินของแอปนี้ดีมาก ดีตรงที่ว่าเราสามารถกดถอนออกได้ทั้งหมด เรามีเงินมากกว่าสิบบาท เรามีเศษหนึ่งสตางค์สองสตางค์ อันนั้นเราก็กดถอนได้ วิธีการถอนก็คือให้เรากดที่ถอนออกทั้งหมด พอเรากดออกที่ถอนออกทั้งหมด สำหรับคนที่ถอนครั้งแรกนะ เดี๋ยวเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet เราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดเราจะไม่สามารถแก้ไขได้ อ่ะ อันนี้ใส่ถูกแล้วก็กดที่ถอน ส่งเงินสดให้คุณ สามสิบสี่บาทจุดศูนย์แปด อ่ะ เรากดที่ยินดีรับ เขาจะขึ้นอย่างนี้ให้ ถ้าเรากดดูโฆษณา เราก็จะได้รับเพิ่มอีกห้าใบ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตปิดแล้วก่อนละกัน เดี๋ยวให้ดูประวัติการถอน อันนี้คือประวัติที่หนูถอนมาจากแอปนี้นะคะ ยอดข้างบน สามสิบสี่จุดศูนย์แปด คือยอดที่ถอนวันนี้ ส่วนสองยอดนี้จะเป็นยอดก่อนหน้านู้นที่นุชกดถอน ถอนล่าสุดที่ยังไม่รวมของวันนี้ก็คือวันที่เก้านะคะ วันที่เก้ามีนา สิบเจ็ดบาทสิบห้าสตางค์ อันนั้นรอไม่นานก็มีเงินเข้า ในการถอนเงินของแอปนี้เขาแจ้งไว้นะคะว่าจะได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่จะได้รับการแก้ไขภายใน สาม วันทำการ ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการถอนเงินของเขาเขาจะถอนได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น อ่า อันนี้คือการถอนของเขาจะเป็นแบบนี้ ระหว่างนี้ก็รอเงินเข้า แอปนี้ไม่นานจริงอยู่ว่า เอ่อ มันมันถอนน้อยการเล่นบางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้ แต่นุชมองว่าแอปนี้หาคะแนนได้ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็เล่นไม่ยากด้วยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแนะนำการมาถอนเงินหรือการมารีวิว Magic Farm ใครยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ยอดเงินระวังตัดต่อเดี๋ยวนุชแปะไว้ให้ข้างๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ